<coughs> ผมก็บ่เข้าใจคือกัน ต่อไปนี่ผมย้านเปิด YouTube ขึ้นมานี่มีปุ่มไลฟ์สดให้นำได้เลยอยู่บ่มีการเก็บชั่วโมงบ่มีการสะสมผู้ติดตาม คือสมัยแต่กี้ <coughs> ผมย้านเป็นคือผมคิดอยู่ตอนผมนำหา นำหาหม้องไลฟ์สด ผมว่ามันเขาให้สิทธิ์เราไลฟ์ได้เลยตั้งแต่ผมบ่ทันได้เฮ็ดช่อง บ่รู้ว่ามันต้องเปิดช่องก่อนบ่รู้ว่ามันต้องหาผู้ติดตามก่อน บ่รู้ว่ามันต้องเก็บชั่วโมงให้มันพอเท่านั้นชั่วโมงเท่านี้ชั่วโมงเขาจั่งเปิดปุ่มไลฟ์สดให้ผมนำหาเดะแต่กี้ นำหาปุ่มไลฟ์สด กว่าผมสิได้เปิดช่อง มือผมไปชวนถูกหม้องเปิดช่อง ผมเลยได้เป็นเจ้าของช่องนำหมู่ ผมว่ามันเขาเจ้าสิเอาหม้องปุ่มไลฟ์สดไว้หม้องใด นำหาแหล้ว มีหม้องใดเปิดเข้าไปหาได้เปิดเข้าไปหาเบิ่ง บัดไปถูกหม้องเปิดช่อง เลยได้เป็นเถ้าแก่ช่อง แต่เลาก็แต่เลาเลาก็ก็เฉลี่ยวิวแล้วมันก็ได้เท่ากับเล่นยาวหั้นแหล้ว อือ ที่แต่เลาได้พัก กว่า ถ้าวันหนึ่งเลาขึ้นได้ สามถึงสี่รอบก็ได้ เจ็ด ถึงหกหมื่นวิว เหมือนกัน อืม ก็แสดงว่าเฮ็ดแบบเขาเฮ็ดเราได้เวลาพักผ่อน เขาอาจสิรักษาชีวิตเราคันสิว่าแนว งานเราสิเบาลง <laughs> คันเฮ็ดยาวคือเก่างานเราหนัก <laughs> เขาอาจสิรักษาชีวิตอาจสิรักษาสุขภาพเรา เราสิได้เวลาพักคือจั่งคุณปัญญาว่า ชั่วโมงหนึ่งเขาก็ดวงตาหลายแล้วที่ ที่ที่ เข้ามาเห็นนั่นล่ะ แต่ก่อนถ้า ถ้าถ้าไม่มีพรซับขึ้น ถ้าไม่มี ซับขึ้น ไม่ได้ สมัยก่อนถ้าบ่มีซับขึ้นบ่ได้ นะของ YouTube แต่ ซื้อไอติม อยากได้ ข้อยก็ไลฟ์สดตอนข้อยมี พันสองซับหั้นแหละ ตอนผมสมัครปีกายนี่ห้าร้อยผู้ติดตามห้าร้อย ชั่วโมงรับชมพันหนึ่งผมจั่งไลฟ์สดได้ มื้อหนึ่งผมเข้าไปเบิ่งช่องหนึ่งแดงจึ่งครึ่งช่องเด็กน้อยวัยรุ่นผู้ชาย คลิปวิดีโอบ่มีหยังเทิงคลิปสดเทิงคลิปบ่สดเทิงวิดีโอเทิงไลฟ์สดบ่มีจักอัน แต่ว่าไลฟ์สดได้เสยผมยังงงอยู่ ผมก็เลยเบิ่งนำแกอยู่ประมาณสองสามนาทีผมก็เลยออก แกไลฟ์แกว่าแกไลฟ์ครั้งแรก มันบ่เห็นหม้องเม้นหม้องหยัง แกถามหาว่าสิเปิดตั้งค่าแนวใด จักเราสิเม้นไปหม้องใด เม้นไปแกก็บ่เห็น บ่ขึ้นหน้าจอเราพร้อมคอมเมนต์ ผมก็เลยออก แกก็จบ ฮ้วย ว่าแสดงว่าเขาโชคดีกว่าหมู่เราแต่กี้ตั่ววะ เราบ่มีการได้เก็บทรัพย์เก็บชั่วโมง เปิดช่องขึ้นมาส่ำเขาไลฟ์สดได้เลย ปะ ชั่วโมงครึ่งพอดีแล้ว หนึ่งชั่วโมงสามสิบนาที คุณอัญญา เซาซะ บ่มีแนวเบิ่งดอก มีแต่เก้าอี้เปล่านั่นล่ะ คันบ่เบิ่งหน้าผม ข้อยผ่านกฎมาหกปีแล้ว มาเฮ็ดจริงจริงจังจังเอาได้จักปีแล้ว แต่ว่าสิเซาเดะบัด สอบ่เซาเดะบัด <laughs> เริ่มมาเฮ็ดจริงจริงจังจังเอาได้มาจักปีแล้ว หรือเฮ็ดจริงจริงจังจังมาตลอดแต่เริ่มต้นเลย